สวัสดีครับท่านผู้ชมครับว่าวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมนะครับ มายัง ตำบลโคกมะกอกครับอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับผมนะครับ วันนี้ผมมีที่ดินแปลงสวยๆนะครับ มานำเสนอกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับผม นะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็คือที่ดินที่อยู่ด้านหน้าผมนี่เลยครับผม ติดกับถนนปูนนะครับ พื้นที่นะครับ2ไร่เต็มนะครับผม2ไร่เต็มก็คือเนี่ยจะมีหลักหมุดอยู่ด้านหน้าผมนี่เองนะครับ2ไร่เต็มนะครับ ราคาขายนะครับผมอยู่ที่ไร่ละ 350,000 บาทครับผม 350,000 บาทนะครับมีเพียงแปลงเดียวนะครับ2ไร่นะครับ แปลงเดียวนะครับผมอยู่ในเขตอำเภอเมืองปราจีนด้วยนะครับ ตัวที่ดินนะครับอยู่ห่างถนนปราจีนตะคามนะครับ ประมาณ 1.5 กิโลเมตรครับผม แล้วก็อยู่ห่างโรบินสันปราจีนนะครับ ประมาณ 7 กิโลนะครับ ก็ไม่ไกลครับเดินทางสะดวกสบายครับ อยู่ใกล้ตลาดสดนะครับ อยู่ใกล้กับแหล่งชุมชนนะครับ อันนี้ก็จะเห็นมีบ้านคนอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็อยู่ด้านหลังด้านนู้นนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็มีเพื่อนบ้านแล้วก็ด้านนู้นก็มีนะครับผมนี่นะครับ โอ้สวยมากๆครับท่านผู้ชมครับ และก็ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับผมเพียงไร่ละ 350,000 บาทเท่านั้นเองครับ อยู่ในเขตอำเภอเมืองปราจีนนะครับผมห่างตัวเมืองแค่ 7 กิโลนะครับผมก็ถือได้ว่าถูกมากๆครับท่านผู้ชมครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เนื่องจากว่าราคาไม่สูงมากนะครับ ก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับผมสำหรับข้อดีนะครับตัวที่ดินนะครับอยู่ติดกับถนนปูนขนาดใหญ่นะครับ ขนาด 8 เมตรนะครับ ซึ่งเป็นทางหลักของหมู่บ้านนะครับ เดินทางเข้าออกกันนะครับผมแล้วก็ ในส่วนที่เป็น จุดด้อยของที่ดินแปลงนี้นะครับก็คือ ท่านผู้ชมที่ซื้อไปนะครับ จะต้องทำการปรับถมนะครับ เนื่องจากว่าตัวที่ดินนะครับอยู่ต่ำกับถนนนะครับ ต่ำกว่าถนนนะครับ อยู่ประมาณ 1 เมตรนะครับ ต่ำกว่าถนนประมาณ 1 เมตรครึ่งนะครับ โดยประมาณครับผมนะครับ ประมาณเมตรครึ่ง ก็ถือได้ว่าคุ้มมากๆครับ ถ้าเกิดว่าซื้อไปในราคาที่ค่อนข้างถูกแบบนี้นะครับ เพราะว่าที่ดินในโซนของอำเภอเมืองปราจีนนั้นนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณไร่ละ8ถึง9แสนบาทนะครับ ต่อ1ไร่นะครับในตัวเมือง ซึ่ง ถ้าถามว่าระยะทางในการเดินทางไปยังตัวเมืองนั้นนะครับ ไกลไหมนะครับ ก็ไม่ไกลครับผม เพราะว่าเดินทางก็ประมาณสัก 10 นาทีนะครับ ประมาณ 10 นาทีเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับ ตัวที่ดินนะครับเป็น แปลงที่ อยู่ติดกับ สระน้ำสาธารณะนะครับผมสระน้ำสาธารณะซึ่งมีน้ำ อยู่เป็นจำนวนมากเลยครับเป็นจำนวนมากนะครับตัวที่ดินน้ำไม่ท่วมนะครับ ตัวที่ดินน้ำไม่ท่วมแต่ว่า เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่ต่ำกว่าถนนนะครับจะต้องมีการปรับถมครับด้านนู้นจะเป็นสระน้ำสาธารณะขนาดใหญ่นะครับผมเป็นของหลวงนะฮะ มีน้ำเยอะนะครับแล้วก็น้ำใช้ได้มากมายนะครับหน้าแล้งไม่ขาดน้ำอย่างแน่นอนนะครับตัวที่ดินนะครับเหมาะกับการซื้อไปนะครับ แล้วทำการปรับถมนะครับทำโคกหนองนาหรืออะไรต่างๆครับผมบอกได้เลยว่าสวยมากๆครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ยังอยู่ในตัวเมืองด้วยนะครับผมเดินทางสะดวกสบายนะครับจะเห็นว่าแปลงข้างๆนะครับก็มี คนเขาซื้อไว้แล้วนะครับเขาก็มีการทำคันกั้นน้ำหรือว่า ทำการปรับถมพื้นที่นะครับโอ้อย่างสวยงามเลยครับผมแล้วก็ปลูก ไม้ป่าปลูกผลไม้ไว้เต็มพื้นที่เลยนะครับผมนะครับแต่ว่าตัวแปลงนี้นะครับติดกับถนนปูนนะครับขนาดใหญ่นะครับ8 เมตรเลยสบายๆนะครับส่วนแปลงด้านในนู้นเขาก็จะมีถนนอีกฝั่งหนึ่งครับเป็นถนนปูนเช่นกันนะครับ นะครับนี่ สวยมากครับท่านผู้ชมครับสวยจริงๆนะครับที่ดินแปลงนี้ถือได้สวยมากๆเลยครับแล้วก็อยู่ในตัวเมืองด้วยนะครับ ถือได้ว่าราคานี้ก็หาไม่ได้แล้วแน่นอนนะครับผมหายากมากครับในตัวเมืองที่ราคา 3-4 แสนเนี่ยนะครับหายากมากๆครับนะครับแต่แปลงนี้นะครับขายเพียง 350,000 บาทต่อไร่เท่านั้นเองครับพื้นที่2ไร่นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลนะครับได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0993517440 นะครับผมณัฐธนพงศ์นะครับยินดีให้บริการทุกท่านอย่างเต็มที่ครับผมนะครับ นี่นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นทางออกไปยังถนนปราจีนตะคามนะครับผมระยะทางก็ประมาณ 1.5 กิโลเมตรนะครับซึ่งก็จะมีสถานีรถไฟโคกมะกอกนะครับอยู่ด้านนี้นะครับ ห่างไปแค่1กิโลนะครับห่างไปแค่1กิโลใกล้นิดเดียวเองครับท่านผู้ชมครับใกล้ๆเลยนะครับแล้วก็จะมี เส้นทางที่ไปยัง โรบินสันนะครับปราจีนนะครับก็ระยะทางจากด้านหน้าไปนะครับตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงแปลง จากแปลงที่ดินนะครับขออภัยครับผมจากแปลงที่ดินนะครับไปถึงโรบินสันก็ระยะทางประมาณ 7-8 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมก็เดินทางแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวจริงๆนะครับแล้วก็เดินทางสะดวกสบายครับเพราะว่าเป็น ถนนปูนขนาดใหญ่นะครับสวยๆเลยครับผมนี่นะครับ8 เมตรนะครับผมว้าวสวยมากๆครับท่านผู้ชมครับ ครับสำหรับข้อมูลนำเสนอที่ดินแปลงนี้นะครับผมก็คงมีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลนะครับได้ตามที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะครับรวมถึง LINE ID ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่กับที่ดินแปลงสวยกับผมณัฐธนพงศ์อีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับวันนี้นะครับขอทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ